สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้มาเรียนรู้การสระผมผู้ป่วยบนเตียงกันนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา TMPN 021 เทคนิคการดูแลช่วยเหลือบุคคลขั้นพื้นฐาน การสระผมผู้ป่วยบนเตียง หมายถึง การดูแลทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะของผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และนอนอยู่บนเตียงนานๆ ซึ่งจะมีเหงื่อไคลทำให้เส้นผมมีกลิ่นเหม็นอับ ผู้ป่วยไม่สุขสบาย ผู้ช่วยพยาบาลมีหน้าที่ในการดูแลช่วยเหลือสระผมให้ผู้ป่วยบนเตียง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้ป่วยสุขสบาย 2. เพื่อขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่บนหนังศีรษะและเส้นผม 3. เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต 4. เพื่อกระตุ้นการทำงานของต่อมไขมันใต้หนังศีรษะ อุปกรณ์ น้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นใส่ถัง ภาชนะสำหรับตักน้ำ ใช้จักหรือเหยือก ถังรองรับน้ำ ผ้ายาง ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่2 ผืน สำลี2 ก้อน น้ำยาสระผม หวี ผ้าปิดตา ขั้นตอนการปฏิบัติ ประเมินสภาพผู้ป่วย ถ้าผู้ป่วยมีไข้ เหนื่อยหอบ ให้งดการสระผมไว้ก่อน บอกให้ผู้ป่วยทราบ และอธิบายวัตถุประสงค์ ล้างมือ นำอุปกรณ์ไปที่เตียงผู้ป่วย วางในที่เหมาะสม ปิดประตูหรือกั้นม่าน ถอดไม้กั้นเตียงบริเวณหัวเตียง เลื่อนตัวผู้ป่วยให้ศีรษะอยู่บริเวณหัวเตียง จะหนุนหมอนหรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับสภาพผู้ป่วย พับผ้าเช็ดตัว4 ทบ รองบริเวณต้นคอ ม้วนผ้ายางเป็นรางน้ำ พับปลายข้างหนึ่งเป็นสามเหลี่ยม สอดรองใต้ศีรษะ ส่วนปลายผ้ายางอีกข้าง ใส่ในถังรองรับน้ำ ใช้ผ้าเช็ดตัวอีกผืนคลุมหน้าอก เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น และป้องกันเสื้อผ้าเปียก หวีผมให้ถึงหนังศีรษะ เพื่อขจัดสิ่งสกปรกออก และสังเกตสิ่งผิดปกติ ใช้สำลีอุดหู เพื่อป้องกันน้ำเข้าหู ใช้ผ้าสะอาดปิดตาผู้ป่วย เพื่อป้องกันยาสระผมและน้ำเข้าตา ใช้เหยือกตักน้ำเทราดที่ข้อมือด้านใน เพื่อทดสอบให้ได้อุณหภูมิเหมาะสม ค่อยๆเทน้ำราดลงบนผมจากด้านหน้าไปด้านหลังให้เปียกทั่วศีรษะ เทแชมพูสระผมลงบนฝ่ามือ ลูบเส้นผมให้ทั่ว ราดน้ำเล็กน้อย ขยี้ให้เป็นฟอง ใช้ปลายนิ้วนวดศีรษะให้ทั่ว เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต แล้วล้างผมด้วยน้ำให้สะอาด ทำซ้ำอีกครั้ง ครั้งสุดท้ายอาจใช้ครีมนวดผม แล้วล้างผมจนสะอาด ไม่มีน้ำยาสระผมติดอยู่บนผม หยิบสำลีที่อุดหูและผ้าปิดตาออก ใช้ผ้าเช็ดตัวที่คลุมหน้าอกเช็ดผมให้แห้ง ปลดผ้ายางออกวางไว้ในถังรองรับน้ำ แล้วดึงผ้าเช็ดตัวที่รองใต้คอออก ปูบนหมอน เลื่อนตัวผู้ป่วยขึ้น ให้ศีรษะอยู่บนหมอน เพื่อป้องกันหมอนเปียก จัดท่านอนผู้ป่วยให้สุขสบาย เช็ดผมให้แห้ง หวีผม เก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ไปทำความสะอาด ล้างมือ สังเกตสิ่งผิดปกติที่พบ และรายงานพยาบาล เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการวางแผนการพยาบาล ข้อควรระวัง ระหว่างสระผม ถ้าผู้ป่วยอ่อนเพลียมาก และหนาว ให้ล้างผมด้วยน้ำอย่างรวดเร็ว และหยุดทันที ผู้ป่วยที่นอนราบนานไม่ได้ ให้หนุนหมอนได้ หวังว่านักศึกษาทุกคนจะสามารถปฏิบัติกันได้ถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ